ถ้าพระเยซูเป็นที่ยอมรับ เราก็เป็นที่ยอมรับ
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ 16 พฤศจิกายน คุณกำลังยืนอยู่ในตำแหน่งที่พระเยซูทรงปกคลุมไว้ ฮีบรูบทที่ 2 ข้อ 17 เพราะเหตุนี้พระองค์จึงต้องเป็นเหมือนกับพี่น้องทุกอย่าง เพื่อจะได้เป็นมหาปุโรหิต ผู้เปี่ยมด้วยความเมตตา และความซื่อสัตย์ในการกระทำกิจต่อพระเจ้าเพื่อลบล้างบาปของประชาชน
ในยุคพันธสัญญาเดิม การยืนต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าของชนชาติอิสราเอล มหาปุโรหิตคือตัวแทนของชนชาติอิสราเอลที่ยืนต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้า เมื่อปุโรหิตยืนต่อหน้าพระเจ้า ชนชาติอิสราเอลทั้งชาติก็ยืนต่อหน้าพระเจ้าด้วย หากปุโรหิตทำบาปเพียงคนเดียว ความผิดนั้นก็จะตกแก่ทุกคนทั้งชนชาติและพระเจ้าจะไม่ยอมรับเครื่องบูชา ต่อให้มีคนที่สัตย์ซื่อในการถวายเครื่องบูชาก็ตาม ในทางตรงกันข้าม ถ้าปุโรหิตปราศจากบาปและเป็นที่ยอมรับเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า พระองค์ก็จะยอมรับคนอิสราเอลทั้งหมด แม้ว่าจะมีคนบางคนทำบาปก็ตาม น่าเสียดายที่ปุโรหิตของชนชาติอิสราเอลมักจะล้มเหลวบ่อยครั้ง เพราะพวกเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกับเรา พวกเขาไม่ได้สมบูรณ์แบบ ขอบคุณพระเจ้า ในวันนี้ที่เรามีพระเยซูเป็นมหาปุโรหิต ผู้ซึ่งเป็นพระเจ้า 100% และเป็นมนุษย์ 100% พระเยซูคือตัวแทนของเราทุกคนที่ยืนต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้า พระองค์ไม่เคยทำบาปเลย พระองค์นำแต่ความชอบธรรมมาให้ผู้เชื่อทุกคน พระองค์เป็นที่ยอมรับและเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระบิดาเสมอ พวกเราจึงไม่มีวันสูญเสียความโปรดปรานที่พระเจ้ามีให้เราได้เลย บนสวรรค์ตอนนี้ พระเยซูมหาปุโรหิตของเราทรงนั่งอยู่ที่เบื้องขวาของพระบิดา ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อ 34 หมายความว่าพระเจ้ากำลังมองคุณผ่านทางพระเยซู ถ้าพระเยซูทรงดี เราก็ดี ถ้าพระเยซูเป็นที่ยอมรับ เราก็เป็นที่ยอมรับ และถ้าพระเยซูบริสุทธิ์และชอบธรรม เราเองก็เป็นคนชอบธรรมและบริสุทธิ์เช่นกัน เรารู้ความจริงอยู่แล้วว่า พระเยซูทรงดี เป็นที่ยอมรับ สมบูรณ์แบบ ชอบธรรมและบริสุทธิ์ในสายพระเนตรของพระบิดา เราเองก็เป็นเหมือนที่พระเยซูเป็นเช่นเดียวกัน คุณจะไม่มีวันสูญเสียตำแหน่งจุดยืนได้เลย ตราบใดที่พระเยซูยังเป็นมหาปุโรหิตของเราอยู่ หากเราจะเสียตำแหน่งนี้ พระเยซูก็ต้องเสียตำแหน่งมหาปุโรหิตก่อน แต่พระองค์ไม่ทรงล้มเหลวแน่นอน เพราะพระองค์ทรงสมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้นอย่ากังวลหรือกลัวเลย เวลาที่คุณเข้าหาพระเจ้า เพราะตัวคุณเองถูกปกคลุมด้วยความชอบธรรมของพระเยซูแล้ว คุณสามารถเข้าหาพระเจ้าได้ด้วยความมั่นใจ และรับสิ่งที่คุณต้องการจากพระองค์
พระเจ้าทรงมองเราผ่านทางพระเยซูผู้ซึ่งเป็นมหาปุโรหิต เราเป็นที่ยอมรับชอบธรรม บริสุทธิ์และสมบูรณ์แบบในสายพระเนตรพระเจ้า
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้าขอให้ลูกตระหนักถึงจุดยืนในตำแหน่งของความชอบธรรมในพระเยซู และได้รับพระพรจากพระเจ้าโดยทางพระเยซูในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน